ตื่นตื่นตื่นเด็กๆตื่น สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ พามาดูเด็กๆนะคะ คนสวยของเราตื่นหรือยังลูก ดูหน้ามุทูมุทูเลย ช่วงบ่ายแม่กิ่งปิดไฟให้นอนนะคะ แล้วก็มาเนี่ยค่ะ ตกเย็นมาก็เลยมาเข้าบ้านมาเปิดไฟแต่ละคนก็เริ่มงัวเงียงัวเงียตื่นกัน อันนี้พอแม่เข้ามาก็เริ่มขยับตัวกันนะคะ ขยับตัวกันตื่น ส่วนคนสวยของเราเนี่ยค่ะ คนสวยของเราอู้ยตื่นยังลูก ดูหน้าชิดเนี่ย ดูหน้าดูตาชี้ทั้งชตูนทั้งเสือน้อยเลยเนี่ย ฮะ บอกพี่ชตูนยังไม่ตื่นดีเลย ยังมูทูมูทูอยู่นะคะ เสือน้อยของเราก็ตามแม่อย่างเดียวเลย ฮะ ได้เวลาอาหารเย็นก็แม่ แม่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 กินเก่งมากๆค่ะเสือน้อย เออทำไมลูก ฮะ จะกินอย่างเดียวพวกหนูเนี่ย กินอิ่มไม่เป็นเลย เด็กๆนะคะ กินอิ่มไม่เป็นจริงๆแต่ละคนก็เกาะแข้งเกาะขา เนี่ยค่ะ พวกเขาก็มีแต่แม่เนาะ คนสวย ลืมตาดียัง ฮะ ยังไม่ตื่นดีเหรอลูก ชตูนยังไม่ตื่นดีเหรอ ดูแต่ละคน ไอ้มุมโน้นก็อ้อนพี่ทองก้อน ดู <laughs> ดูอาทีบถีบเข้าไปพี่ทองก้อน ถีบเลย ถีบเลยสตังอ้อนดีนักเออถีบหัวเลย <laughs> โอ้ยดูนะคะ ไอ้น้องก็อยากจะอ้อนพี่ พี่ก็ พี่ทองก้อนนี่ เอ้ยไอ้ทีสาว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 ลูกแม่ทองอำไพนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ให้คอเคลียร์พี่ทองก้อนของเรา รักลำเอียงนี่นา ฮะ พี่ทองก้อนรักลำเอียงเหรอลูก สตังขออ้อนหน่อยก็ไม่ได้พี่ทองก้อนนี่ ทองทองอุไรกับทองไพลินน่ะ จะตามพี่ทองก้อนตลอดเลยนะคะ ส่วนมากจะตามพี่ทองก้อนตลอด เพราะว่า เขาจะติดพี่ทองก้อนมาก แล้วก็คอเคลียร์นอนพี่ทองก้อนนอนไหนก็จะแบบ มานอนเบียดอยู่ใกล้ๆค่ะ ส่วนแม่เขาทุกวันนี้ลอยตัว สบายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องเลี้ยงลูกเลย เด็กๆกลายมันมาติดพี่ทองก้อนกันหมด แล้วก็เนี่ยค่ะ ความอบอุ่น ความอบอุ่นของแม่ลูก กลุ่มนี้ เห็นทีไรแม่กิ่งก็อบอุ่นใจทุกครั้งค่ะ เห็นทีไรก็อบอุ่นใจทุกครั้งกับแม่ทองมา แม่ทองมากับทองมั่น แล้วก็ทองหยด แล้วก็ทอง ทองจันทร์ค่ะ กลุ่มแม่ลูกเขากลุ่มนี้ ไม่มีใครได้รับความอบอุ่นอย่างเขาล่ะ มีแม่ดีก็อย่างนี้นะลูกเนาะ เออพวกหนูมีแม่ดี มีแม่ดีก็แบบนี้ค่ะให้ความรักลูกตลอด ส่วนทองเพิ่มของเราเป็นยังไงฮะ ทองเพิ่มเป็นยังไง เอาแต่ตอนแรกๆใช่ไหม ตอนเด็กๆใครเข้าใกล้ไม่ได้ ไล่กัดแม่ตอนที่มาแรกๆเนาะ แม่กิ่งไปใกล้หน่อยไล่กัดตอนนั้นค้ำอยู่ข้างหลังบ้าน จะเข้าทีต้องแบบคอยระมัดระวังทองเพิ่มไล่กัดห่วงลูกแต่พอโตมาหน่อยไม่เอาเลยค่ะ ลอยตัวเหมือนแม่ทองอำไพเลย ไม่เอาลูกเหมือนกัน เนี่ยค่ะความน่ารักปุ้ยมุ้ยของเด็กๆ เอาก็ไปอ้อนแม่สิโหนดโหนดโหนดไปอ้อนแม่ทองมาโน่นจะมาอ้อนอะไรแม่ฮะ ฮะ กลุ่มนี้ก็ยังไม่ตื่นดีนะคะ พี่ทองแท่งกับทองอ้น อาจ๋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 าอู้ยอู้อู้ดูนะคะดูนะคะดูเขาดูเขาดูเขา ดูนะคะ อาการเดียวกับสตูลเลยทองหยดของเรา เอ้าเมื่อกี้แม่กิ่งดูผิด แม่กิ่งดูผิดนึกว่านึกว่าคนนี้เป็นเป็นทองหยดที่ไหนได้ เป็นเสือน้อยค่ะ เสือน้อยไปมุดกินนมแม่ทองมาแม่ทองมารู้ตัวไหมเนี่ยหืม อุ้ย แม่ทองมาไม่เคยให้ใครมุดกินนมนะคะนอกถ้าไม่ใช่ลูกเขา เสือน้อยสงสัยเป็นเห็นเป็นลายเดียวกัน ครั้งแรกนะคะที่แม่กิ่งเห็นแบบนี้ มุมนี้ก็อบอุ่นตลอดค่ะกลุ่มลายวัวของเรา เย็นนี้แม่กิ่งนำความอบอุ่นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งของเด็กๆมาให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูดูแล้วอบอุ่นใจนะคะ ตอนเย็นก็จะแบบนี้ค่ะ เป็นความน่ารักปุ้ยมุ้ยของเด็กๆถ้าเป็นตอนเช้าก็จะเป็นช่วงคึกคะนอง ตอนเช้าก็จะเป็นคึกคะนองเขา กระโดดโลดเต้นกันแต่พอตอนเย็นก็จะปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยแบบนี้ เห็นแล้วอบอุ่นใจนะคะ เห็นแล้วอบอุ่นใจ แม่ทองอำไพ อาจ๋าจ๋าว่าไงลูกฮะ ทำไมทองหยดจะเอาอะไรโอ้ทองหยดจะเอาอะไรลูก ฮะ อาจจะเลียมือแม่อ๋อจะเรียกเลียมือแม่ ขอเลียมือแม่ก็ยังดีเหรอลูกฮะ ดูนะคะ <laughs> ลูกสาวแม่แต่ละคนเนี่ยทำไมมันกินเก่งอย่างนี้ ฮะ ฮะ ทำไมมันจะกินเก่งกันอย่างนี้ลูก ได้เลียมือแม่ก็ยังดีค่ะ สตูลยังไม่ตื่นดีนะคะ ดูอาการนางแล้วนางอยากจะนอนต่อ อ้าว ทำไมลูก ฮะ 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 ก้นจ่วย ก้นจ่วย สตูลของเราอยากจะนอนต่อค่ะ ยังไม่อยากตื่น บอกแม่รีบมาปลุกไวใช่ไหมลูก ก็ไม่ไวนะ นี่ก็หกโมงกว่าแล้วนะลูก หกโมงเย็นแล้วนะ หกโมงกว่าแล้วนะ อุ้ย อุ้ม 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 ทองหยดให้แม่อุ้ม อ่า แม่ก็ถ่ายคลิปไปแล้วก็อุ้มทองหยดไปค่ะ อุ้มทองหยดไป ดูนะคะ ดูนะคะ แม่กิ่งไม่เคยเห็นเลยนะคะ เนี่ยครั้งแรกค่ะ ที่ ที่แม่ทองมายอมให้เสือน้อยไปดูดนม เออ นี่ นี่รอบสองช่วง ช่วงครั้งที่สองแล้วค่ะ เขาจะตามติดพี่ทองมั่นแล้วก็ถือโอกาสไปดูดนมแม่ทองมาด้วย เพราะว่าทองมั่นเขาก็จะติดนมแม่เขามาก ตามกันต่อนะคะ ดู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  แม่ทองมาหนีเดินเป็นตรงโน้นละ อู้ทองหยดลูก ทองมั่นก็ตาม เสือน้อยก็ตาม ดูทำอะไรกันต่ออีก ดู แม่ก็ไม่อยากให้ดูด ลูกสาวก็โอ้ยโตเป็นสาวละ ฮะ โตเป็นสาวแล้วนะลูก ทองมั่น งั้นคลิปนี้แม่กิ่งให้ดูความอบอุ่น ของวันนี้ในแค่คลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เห็นแล้วก็อบอุ่นใจเนาะกับเด็กๆ ครอบครัวตระกูลทองของเรา คลิปนี้ดูแต่ความอบอุ่นความ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งของเด็กๆไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับดูรับชมคลิปของเด็กๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ